อเมริกันจับมือกับฐานกัมพูชามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ 24-25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแผนทหารเขมรไปกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกที่ฮาวายเนี่ยเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ การเฉลิมฉลองการสัมพันธ์ 75 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตของอเมริกากับกัมพูชาเนี่ยมันอย่าบอกว่าอเมริกันเป็นนกสองหัว เพื่อจะให้กัมพูชามาอยู่กับสหรัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มีลูกพี่ลูกน้องเป็นเจ้าของกิจการฟอกเงินระดับ world class นะครับธุรกรรมปีหนึ่ง28,000 ล้านดอลลาร์สรุปแล้วมันคือสวรรค์ของอาชญากรออนไลน์ชัดๆสามารถหลอกลวงคนทั่วโลกและสามารถเอาเงินแปลงมาเป็นเงินคริปโตได้แล้วก็หายสาบสูญไปฮุนวันคริปโตที่อยู่โปแลนด์เนี่ยมีคนไปสำรวจแล้วมันไม่มีตัวตนมันมีแต่ชื่อมันไม่มีคน ดีบีซัวเถาสวัสดีครับเขมรรายวันครับวันนี้คุยกันเขมรแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนะฮะแต่สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้มันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะ สิ่งที่ผ่านมาและผ่านไปตอนนี้สถานการณ์หยุดยิงทำให้เราต้องมีเวลามาวิเคราะห์นะครับว่าประเทศเขมรผมไม่อยากเรียกกัมพูชาผมเรียกเขมรแล้วกันมันดู กันเองดีนะฮะ1979สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังเด็กอยู่เลยแต่ผมจำได้เสมอว่ามันมีข่าวเรื่องกัมพูชามาอพยพมาเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเขาตีโจทย์ว่าประมาณ 800,000 คนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเรื่องเขมรแดงกวาดล้างนะผู้คนมากมายตายไป แต่สิ่งที่เขาสามารถเซฟชีวิตคนได้คือมีการอพยพชาวเขมรที่ไร้อาหารไร้เสื้อผ้านะฮะ ไร้ทุกสิ่งทุกอย่างมาพักพิงอยู่ที่ค่าย คลองลึก ค่ายเขาอีด่างนะฮะเราจะพูดว่าเราส่งอาหารเราเปิดค่ายพักพิงเราช่วยเหลือเขาในนามรัฐบาลไทยและองค์กรพัฒนาเอกชนไทย ขอให้ประชาชนชาวเขมรมีข้าวกินเมื่อเข้ามาอยู่ในดินแดนไทยมีที่พักพิงและปลอดภัยเรื่องราวมันผ่านไป 45 ปีสิ่งที่ได้รับจากเขมรไม่ใช่คำขอบคุณกลับเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่แล้วก็จรวด สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าประชาชนไทยให้ ความรักและความเข้าใจกับความเดือดร้อนของชาวเขมร แต่เขมรลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้ชาวเขมรนับแสนนับล้านวิ่งหนีตายจากนรกบนดินที่เรียกว่าเขมรแดงข้ามฝั่งมาประเทศไทย แต่สิ่งที่เขาตอบสนองเราตอนนี้ก็คือความเป็นศัตรูนะฮะพลเอกชาติชายชุนสุวรรณซึ่งผมเป็นคนที่ผมนับถือมากเพราะเหตุผลคือท่านเป็นคนที่ ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าโชติช่วงชัชวาลหลังจากพลเอกเปรมลงจากตำแหน่งแล้วสองท่านนี้ครับพลเอกเปรมกับพลเอกชาติชาย เป็นบุคคลที่น่านับถือครับ เราหาคนแบบนี้ไม่ได้ในสังคมปัจจุบันเนี่ยท่านได้เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะครับพยายามทำให้กัมพูชาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง โดยเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มีการรบกันแต่ตอนนี้ พรรคเพื่อไทยโดยการนำของผู้นำรุ่นปัจจุบันได้เปลี่ยนสนามการค้า ให้เป็นสนามรบเขาเก่งมากครับเขาสามารถพลิกสิ่งที่เรียกว่าความรุ่งเรืองในเรื่องการค้ากลายเป็นสงครามไปได้อย่างไร เขมรเป็นคนที่เราเรียกว่าพญาระแวก มีความหมายตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ว่าเชื่อถือและคบไม่ได้นะฮะ จริงๆแล้วคนเขมรไม่ได้เป็นเช่นนั้นทุกคนหรอกครับแต่ว่า มันมีปัญหาของประเทศที่อยู่ในแดนกันชนที่เรียกว่ามหาอำนาจสอง คนคือไทยกับเวียดนาม ซึ่งกดดัน เหมือนกับเกาหลีเกาหลีก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาเดียวกันก็คือโดนกดดันทั้งฝั่งจีนและฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งเป็นมหาอำนาจ ก็โดนกดซะบี้แบนเลยนะฮะแต่เขาก็ต่อสู้ดิ้นรนนะครับเขมรก็เหมือนกันครับเขาก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ต้องโดนกดดันทั้งสองฝั่งนะฮะเขาก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้แหละครับ เราจะบอกว่า คนกัมพูชาเนี่ยหรือคนเขมรเนี่ยมีนิสัยสันดานที่ ไม่จริงใจก็ไม่แน่เสมอไปคนดีก็มีมากมายผมเคยไปเขมร2 ครั้งนะฮะไม่เคยไปเที่ยวหรอก ไปสำรวจนู่นนี่นั่นนะฮะก็ได้คุยกับคนเขมรหลายคนก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ ส่วนมากก็จบการศึกษาที่ประเทศไทยนี่แหละครับแล้วก็ไปทำงานระหว่างไทยกับเขมร ก็พูดไทยได้เป็นอย่างดีนะครับคนเขมรผมเคยไปพูดประวัติศาสตร์เรื่องอริยคำขอมแล้วก็ความรู้สึกของผมนี่คือคนเขมรเนี่ยเป็นคนที่คาบกึ่งระหว่าง คนอีสานใต้กับคน เวียดนามใต้ มันเป็นจริงอะออสเอเชียติก กับออสโทนีเซียนมันเป็นสิ่งที่สองเผ่าพันธุ์นี่ผสมกันกลมกลืนกันเป็นคนเขมรสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าผมศึกษาเรื่องนี้พอสมควรผมรู้ว่าคนเขมรจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเชื้อสายพันธุ์ มีคนจามเข้าไปผสมเยอะคนจามก็เป็นชนชาติหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในอุษาคเนย์นะครับเคยยึดอาณาจักรขอมได้เลยนะครับเคยชนะแล้วก็จับคนเสียมจำนวนมากไปเป็นเชลยคือเป็นชนชาติที่ดุเดือด เลือดพล่านเหมือนกันนะเป็นศึกษาประวัติศาสตร์แต่ได้หายไปจากโลกนี้แล้ว สังเกตดูฮะว่าในอยุธยามีจามปาปูตีเป็นเมืองเล็กๆพื้นที่หนึ่งที่มีชาวปะจามอยู่ในอยุธยาก็เป็นคนที่โดนกวาดต้อนจากชาวจามเนี่ยฮะไปอยู่ที่อยุธยาและเป็นกำลังสำคัญในการยึดอยุธยาของขุนหลวงพระงั่วด้วยประวัติศาสตร์มันมีเยอะฮะและยังมีชาวจามน่ะที่อยู่ในกรุงเทพมีครับ ไปดูอยู่ตรงกลางเมืองเลยครับดูกวาดต้อนมาสมัยรัชกาลที่1นะครับเราก็จะเห็นว่าคนเขมรนี่มีหลายเผ่าพันธุ์ที่รวมตัวกันเหมือนชาวเสียมนะครับคำว่าคแมเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างมากนะครับเกาะแมที่คนชาวอาหรับเรียกคนในพื้นถิ่นลุ่มแม่น้ำโขงว่าเกาะมาเนี่ยครับ มันมาจากคำว่าเกาะนะครับแล้วก็มาแล้วก็แผงก็เป็นคำว่าแมนะฮะแล้วก็เลยเราก็เลยรู้ว่าคนขแมในอดีตกับคนเขมรในปัจจุบันก็ไม่ได้กลุ่มเดียวกันหรอกครับมันเป็นการ ผสมผสานหลายเผ่าพันธุ์ถ้าคุณไปดูคนอีสานใต้เนี่ยที่เรียกว่าอาตักจำปาเนี่ย จำปาสักนะฮะมันเป็นประเทศจำปาสักนะครับมันมีแคว้นหรือประเทศที่เรียกว่าหลวงพระบางเวียงจันทร์แล้วก็จำปาสักจำปาสักนั่นแหละครับคือการถ่ายทอดวัฒนธรรมมาจากวัฒนธรรมขอมแล้วก็รวมกับทางเขมรในส่วนหนึ่งและรวมกับละโวนะฮะในส่วนหนึ่งเสียมเป็นอีกขั้วแน่นอนครับแล้วเสียมไม่รวมกับละโวนี่แหละครับคือสิ่งทำให้มันเป็นสยามมันเลยเปลี่ยนไปแล้วคนจามปาก็หายไป นะฮะ คนเขมรก็เป็นส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ได้รับวัฒนธรรมถ่ายทอดมาจากวัฒนธรรมขอมนะฮะซึ่งไม่ได้ถ่ายทอดมาหมดหรอกครับถ่ายทอดมานิดหน่อยเองเพราะมันกลายสาบสูญไปแล้วนะวัฒนธรรมเขมรโบราณที่เขาใช้กันนะจริงๆแล้วมันน่าจะตั้งชื่อวัฒนธรรมขอมขอมคือกลุ่มชนที่รวมทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในอุษาคเนย์ที่เรียกว่าอีสาน ทางอีสานใต้นะครับแล้วก็ใน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันนะครับเขาถึงมีคำว่าขอมไทยครับซึ่งเราก็ไม่พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์เยอะนะครับเราจะพูดถึงเรื่องปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นมาที่ทรัมป์พระเอกขี่ม้าขาวจากไก่โพ้นอีกขั้วโลกหนึ่งมาช่วย เราสงบศึกนะครับหยุดยิงทันทีทั้งสองฝ่ายยุติการรบนะฮะเที่ยงคืนของวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่สิ่งที่ได้รับก็คือตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็ได้รับการที่เรียกว่าสงบศึกอย่างจริงจังโดยประชุม GBC ที่เรียกว่า General Border Committee เนี่ย ก็เซ็นสัญญากันไปแล้วระหว่างรัฐมนตรีช่วยของไทยกับรัฐมนตรีกลาโหมของเขมรนะฮะแต่เราจะมาวิเคราะห์เบื้องหลังวันนี้ก็คือว่าอเมริกันจับมือกับฐานกัมพูชามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ประวัติศาสตร์มันบอกว่า 24-25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแผนล่วงหน้าไว้แล้วว่าจะเจอกันนะฮะ แล้วทำไมต้องรบก่อนนั้นพูดง่ายๆว่า ทหารเขมรไปที่กองบัญชาการอินโดแปซิฟิกที่ฮาวายเนี่ยเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเรามาย้อนรอยประวัติศาสตร์นิดหนึ่งหลังสงครามโลกที่2เนี่ยอเมริกันสนับสนุนงานเงินให้ฝรั่งเศสกลับมารักษาอาณานิคมเวียดนามลาวกัมพูชาเนี่ย เป็นสหภาพอินโดจีนเนี่ยโดยกำลังเงินสนับสนุนจากอเมริกาแล้วอเมริกาก็เข้ามาสนับสนุนเวียดมิน หรือเวียดนามใต้ สู้กับฝรั่งเศสจนชนะที่เบียนเวียนฟู 1954 มันสับสนไหมครับว่าอเมริกาเล่นสองฝั่งนกสองหัวแต่แล้วอเมริกาก็เข้ามาในกัมพูชาอีกนะฮะ โดยการสนับสนุนกัมพูชาเนี่ยให้ออกจากอ้อมอกจีน ตอนนั้นน่ะสมัย JFK นะฮะเคนเนดีนะครับการตกลงกันระหว่าง JFK กับสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ตอนนั้นสฤษดิ์ธนรัตน์ได้เงินสนับสนุนจากอเมริกามหาศาลนะครับด้วยการต่อต้านคอมมิวนิสต์ แต่ทำไมอเมริกาไปสนับสนุนให้เขาพระวิหารเสียกับกัมพูชาได้อย่างไรด้วยเหตุผลก็คือว่าต้องการให้กัมพูชาหรือเขมรเนี่ย ออกจากจีนแล้วมาอยู่กับอเมริกาครับได้ผลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจในประวัติศาสตร์แต่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาทำแบบเดียวกันอีกแล้ว วันที่ 24-25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาคุยอะไรกันที่ฮาวาย โดยการนำของพลโทชวนซังมังกัมพูชาประธานกลุ่มประสานงานความร่วมมือทางทหารกับพลตรีจอร์จโรเวล นาวิกโยธินสหรัฐผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนกลยุทธ์และนโยบาย J5 ของกองบัญชาการ US Commander Indo-Pacific เขาประชุมกันครับแต่เราไม่รู้เขาคุยเรื่องอะไรกันแต่ที่แน่ๆเขาต้องคุยเรื่องการร่วมมือทางทหารนะร่วมมือกันยังไงนี่คือปัญหานะครับแต่ก็ได้มีการแถลงการออกมาว่าจะมีการฝึกซ้อมร่วมกันในเรียกว่าอังกอร์เซนิตัลนะฮะระหว่างอเมริกากัมพูชานะฮะจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเนโตเอเชียขึ้นมานี่คือหมุดหมายของอเมริกาครับเนโตเอเชียคืออะไรก็คือประเทศที่เรียกว่าในกลุ่มความร่วมมือกับสหรัฐที่ในอดีตก่อนสงครามเวียดนามเนี่ยมันจะมีสมาชิกที่เรียกว่าเซโตก่อนจะมีอาเซียนนะครับเซโตนี่เป็นองค์กรความร่วมมือทางทหารที่สหรัฐตั้งขึ้นมาน่าจะ5ประเทศนะ เพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ครับ ความร่วมมือสำคัญเนี่ยเมื่อเซโต เลิกไปแล้วเป็นอาเซียนเนี่ยในปัจจุบันก็พยายามจะก่อตั้งความร่วมมือทางทหารขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่า สนธิสัญญาภาคีอินโดแปซิฟิกนะครับฉะนั้นความร่วมมือ2ประเทศระหว่างกัมพูชากับสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เคยทำมาแล้วนายพลเรือเอกซิมูเอลเจปาปาโรผู้บัญชาการกองบัญชาการกองทัพเรืออเมริกัน US Indo-Pacific Commander นะฮะเคยเดินทางไปที่กัมพูชามาแล้วเรียบร้อยเมื่อปี 2024 เดือนธันวาคมเมื่อนานนี้เองนะฮะ เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่เรือสหรัฐเดินทางไปเยี่ยมฐานเรือเรียมนะฮะได้คุยกับพลเรือตรีเมดีนานี่เป็นผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียมนะฮะเพื่อจะหารือกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการทหาร อเมริกันกับคือการวางแผนเรื่องนี้มันมีมาตั้งเป็นเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับเขาคงคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่าจะทำยังไงให้ อเมริกันกลับเข้ามามีบทบาทในกัมพูชาโดยผ่านฮุนมาเน็ต นี่ก็เป็นคนที่มีเครือข่ายในอเมริกาอยู่แล้วก็จบอเมริกา โดยความร่วมความอนุเคราะห์จาก พลเอกชาวลิตยงใจยุทธนะฮะใช้โควต้าทหารไทยนะครับ ผมบางทีผมก็คิดว่าคนมันไม่มีสำนึกบุญคุณ <laughs> ที่คุณโตมาได้ทุกวันนี้ก็ไทยช่วยทั้งนั้นนะฮะแต่คุณกลับมาประกาศสงครามกับไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ อยากเรียกว่าอะไรวะเนรคุณนะแล้วกันนะการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 75 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตของอเมริกากับกัมพูชาเนี่ย มันอย่าบอกว่าอเมริกันเป็นนกสองหัวนึกถึง จอห์นเอฟเคนเนดี ทรยศกับประเทศไทยเนี่ยโดยการยื่นปราสาทเขาพระวิหารของไทยให้สีหนุเจ้ากัมพูชาในปี 1962 เนี่ยเพื่อจะให้กัมพูชามาอยู่กับสหรัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะคุยเบื้องหลังนิดนึงก็คือว่า เรามายุคถึงยุคในปัจจุบันเนี่ยมันมีเบื้องหลังอันหนึ่งที่ ฮุนเซนหรืออาจารย์ไพศาลเชื่อมเรียกว่าฮวยเซงฮวยเซงก็คือเฮงซวย <laughs> แล้วแผงมันเป็นฮวยเซงก็เป็นเฮงซวยก็เป็นฮุนเซนนะฮะ จอมบัญชาการอาชญากรสงครามอาชญากรบรรลือโลกที่เราอยากว่าเขาเป็นเจ้าของเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยผ่านหลานเขานะฮะตั้งบริษัทฮุนวันขึ้นมาเป็นบริษัทลึกลับของเอเชียที่ตั้งโดย ในกัมพูชาเป็น การหลอกลวงออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ของโลกนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กเป็นคนทำเรื่องนี้นะครับเขามีการสำรวจนะฮะทำการทำสารคดีขึ้นมาแล้วว่าบริษัทลึกลับของกัมพูชาทำตัวเหมือนอเมซอนของภาคอาชญากรออนไลน์อเมซอนแปลว่าอีคอมเมิร์ซที่ซื้ออะไรก็ได้ ฮุนวันก็เป็นอเมซอนก็คือสามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ในโลกนี้ถ้าเป็น ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ ทางด้านอาชญากรหลอกลวง หมายความว่าการออกลวงทางออนไลน์เนี่ยฮุนวันคือ ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด บริษัทนี้ ทำให้การหลอกให้โอนเงินเป็นเรื่องง่ายขึ้นสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการฟอกเงินนะฮะลูกพี่ลูกน้องคือฮุนโต ฮุนโตเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณมาเน็ตคือพูดง่ายๆเป็นลูกลุงลูกละลูกอาของฮุนเซนนั่นแหละเป็นกรรมการบริษัทนี้ฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มีลูกพี่ลูกน้องเป็นเจ้าของกิจการ ฟอกเงินระดับ world class นะครับระดับโลกบลูมเบิร์กเป็นคนทำวิจัยเรื่องนี้แล้วก็มาแถลงออกมาเป็นข่าวนะครับว่าฮุนวันกรุ๊ปก็คืออเมซอนสำหรับอาชญากรที่เรียกว่าออนไลน์นะฮะธุรกิจออนไลน์ที่หลอกลวงประชาชนต้องใช้ฮุนวันเป็นเบื้องหลัง โดยมีบริษัทในเครือที่เรียกว่าฮุนวันการันตีทำหน้าที่เป็นตลาดออนไลน์สำหรับการทำแอปพลิเคชันต่างๆผ่านเทเลแกรมนะฮะ แล้วก็มีธุรกรรมปีหนึ่ง 28,000 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยประมาณ 900,000 ล้านบาทนะครับบลูมเบิร์กยังบอกว่ามีบริษัทในเครือที่เรียกว่าบริษัทฮุนวันอินเตอร์เนชั่นแนลเปย์ทำการ ฟอกเงินนะฮะเมื่อหลอกลวงเหยื่อสำเร็จแล้วก็ย้ายเข้าไปบัญชีม้าบัญชีม้าก็โอนเงินไปต่างประเทศเป็นคริปโตเคอเรนซีแล้วจากนั้นก็ฮุนวันก็จะเอาคอมมิชชั่นเข้ากระเป๋าตัวเองได้ผ่านคริปโตนะครับ ฮุนวันมีบริษัทในเครือที่เรียกว่าฮุนวันคริปโตนะครับเป็นศูนย์การแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีของตัวเองนอกประเทศกัมพูชาโดยตั้งศูนย์อยู่ที่ประเทศโปแลนด์นะฮะธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นธุรกรรมที่เป็นธุรกรรมแบบบล็อกเชนเนี่ยมีการเชื่อมโยง เงินมหาศาลเลยครับ5ปีที่ผ่านมา มีเงินโอนเข้าเงินออก 2.9 ล้านล้านบาทมันเท่างบประมาณประเทศไทยเลยนะ งบประมาณประเทศไทยคือ3ล้านล้านบาทเงินที่ผ่านไอ้ฮุนวันใน5ปีนี่นะสรุปแล้วมันคือสวรรค์ของอาชญากรออนไลน์ชัดๆสามารถหลอกลวงคนทั่วโลกและสามารถเอาเงินแปลงมาเป็นเงินคริปโตได้แล้วก็หายสาบสูญไปเราอยากบอกว่าฮุนวันการันตีคือตลาดซื้อขายออนไลน์ของเหยื่อใน การออกลวงออนไลน์ฮุนวันอินเตอร์เนชั่นแนลเปย์หรือฮุนวันคริปโตเป็นการฟอกเงินของ เงินของเหยื่อที่หลอกได้สำเร็จมันเป็นอเมซอนชัดๆนะบลูมเบิร์กยังบอกว่าฮุนวันคริปโตที่อยู่โปแลนด์เนี่ยมีคนไปสำรวจแล้วมันไม่มีตัวตนนะมันมีแต่ที่อยู่แต่มันไม่มีตัวตนนะเขาเรียกว่า Virtual Bank หรือ Virtual Office มันมีแต่ชื่อมันไม่มีคนนะฮุนวันตอนนี้ก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับแปลกประหลาดไหม แล้วฮุนวันเปก็มีส่วนเกี่ยวข้องมีกรรมการคนเดียวกับ Panda Bank ซึ่งเป็นแบงก์ยักษ์ใหญ่ของกัมพูชาก็คือในฮุนโตนั่นเองฮุนโตเป็นเจ้าของ Panda Bank แล้วก็เป็นเจ้าของฮุนวันเป็นคนคนเดียวกันแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฮุนมาเน็ต อันนี้ เราก็เลยรู้ว่าฮุนวันกรุ๊ปคือเบื้องหลังทั้งหมดของแก๊ง อาชญากรออนไลน์ครับสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือเงินมาจากไหนเครือข่ายมาจากไหนก็แก๊งมาเฟียจีนเรียกว่ามาเฟียสีเทาสายสัมพันธ์ในช่วงเติบโตกันอย่างยิ่งใหญ่ก็คือแก๊งมาเฟียจีนที่อยู่เบื้องหลังในการลงทุนทั้งหมดนะฮะธุรกิจออนไลน์สีเทาทั้งหมดก็มาจากแก๊งมาเฟียจีนไม่งั้นคนเขมรไม่ได้ทำหรอกคือเขมรแค่ให้สถานที่ให้ที่พักพิงให้ความคุ้มครองคนทำดำเนินธุรกิจคือแก๊งมาเฟียจีนทั้งหมดนะครับกระทรวงการคลังสหรัฐได้บอกว่าบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทฟอกเงินระดับโลก world class เนี่ยขึ้นบัญชีดำไว้เลยนะครับแล้วเทเลแกรมเองก็เลยทำเอาบัญชีดำนี่มาปลดทุกอย่างออกจากระบบเทเลแกรมทั้งหมดนะฮะ กลุ่มเทเลแกรมทั้งหมดถูกยกเลิกนะฮะคุณวันการันตีก็ถูกยกเลิกนะครับตอนนี้ ทำให้มันใช้คริปโตเคอเรนซีไม่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทางคุณวันก็ไปเปิดคริปโตเคอเรนซีของตัวเองนะครับได้พัฒนาเหรียญคริปโตที่เรียกว่า USDH นะฮะเพื่อจะได้ทำคริปโตของตัวเองนะฮะกลุ่มเทเลแกรม ก็มีการเช็คบิลพวกนี้ให้หมดออกไปจากระบบเทเลแกรมนะครับทั้งหมดเนี่ยบริษัทบลูมเบิร์กทางบลูมเบิร์กบอกว่าบริษัทลึกลับของกัมพูชาเนี่ย มันเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละครับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดฮุนวันอินเตอร์เนชั่นแนลเป ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นบริษัทฟอกเงิน แล้วก็ถูกการสอบสวนจากรัฐบาลสหรัฐนะครับทางธนาคารกลางกัมพูชาได้ออกมาบอกเพิ่มเติมว่าใบอนุญาตฮุนวันเปได้ถูกเพิกถอนไปแล้วเมื่อปี 2024 พูดง่ายๆกลัวโดนไปด้วยก็เลยเพิกถอนตั้งแต่ปีที่แล้วทรัพย์สินทั้งหมดหายไปหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วยังไงแล้วแต่ฮุนโตผู้เป็นกรรมการก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ออกเสียงอะไรสักแอะ ก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้นี่แหละครับเบื้องหลังของคุณมาเน็ต ก็มีคุณโตคอยดูแลเรื่องการเงินอยู่เงิน มหาศาลประมาณ 60% ของ GDP ของกัมพูชาก็มาจากแก๊งสแกมเมอร์นั่นเองการฟอกเงินในกัมพูชาเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากอาชญากรรมทั่วโลกก็ไปฟอกเงินที่ ฮุนวันนี่แหละครับมันก็ไม่แปลกแล้วครับถ้าคุณไปดูหนัง No Ball Bet คุณก็จะเห็นสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้หมดเลย มันอยู่ในหนัง No Ball Bet ของจีนหมดเลยประเทศที่อยู่ในหนังก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองแต่เขาไม่ได้บอกประเทศไหนนะทำให้บางทีคนดูคิดว่าเป็นประเทศไทยจริงๆแล้วประเทศไทยไม่เลวร้ายขนาดนั้นแต่กัมพูชาเป็นแบบนั้นเลยครับมันถึงแสดงถึงความเลวร้ายของระบบ อุปถัมภ์ระบบเผด็จการของฮุนเซนนะฮะ ซึ่งมันไม่พังสักทีตอนนี้เขาก่อสงครามระดับโลกเพื่ออะไร สหรัฐอเมริกาเข้าไปหนุนเขาเพื่ออะไรสหรัฐอเมริกาไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกครับ มันเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ที่อเมริกาทำตอนนี้เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งมันใหญ่กว่ากฎหมายเยอะเลยอ่ะมันเป็นเรื่องการทหารอ่ะซึ่งเรื่องเล็กมากเลยถ้าเทียบกับการทหารแล้วเรื่องพวกนี้เรื่องขี้ประติ๋วถ้าจีนจะถล่มไอ้ตึกแก๊งสแกมเมอร์นะโดยใช้ขีปนาวุธยิงมาเนี่ยพริบตาก็หมดเกลี้ยงแล้วครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ซึ่งหวังอี้เคยเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวรออีกสักพักก็คงจะเห็นนะครับว่าแก๊งสแกมเมอร์จะกวาดล้างเกลี้ยงไปเลยไหมแต่ผมคิดว่าฮุนเซนเขาคงปลงแล้วฮะคงคิดว่าทุกอย่างสูญสลายไปหมดอ่ะเขาถึงมาออกมาหลอบนี้คือโดนกวาดเกลี้ยงแน่นอนก่อนที่จะโดนกวาดเกลี้ยงเนี่ยเขาก็ขอแปรพักมาอยู่ฝั่งอเมริกาเพื่อจะได้สิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงของตัวเขาไง เขาคงปลดพวกจีนเทาหรือแก๊งสแกมเมอร์ไปหมดแล้วเพราะจีนก็ยื่นคำขาดมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วว่าถ้าคุณไม่จัดการเราจะจัดการเองก็จบแล้วครับแก๊งสแกมเมอร์คราวนี้เรามาดูสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือสหรัฐอเมริกาเข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชาเนี่ยเราจะมองว่าสหรัฐจะขายอาวุธให้ฮุนเซนไหมเนี่ย ถ้าสหรัฐขายอาวุธให้ฮุนเซนเนี่ยมันก็เท่ากับปิดความสัมพันธ์กับไทยไปเลยนะฮะสหรัฐต้องเดินหน้าความร่วมมือทางทหารกับกัมพูชาอย่างจริงจังโดยเฉพาะการฝึกซ้อมร่วมการถ่ายเทคโนโลยีทางด้านอุตสาหกรรมทหารการฝึกทหารเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าถ้ากัมพูชาให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพก็ไม่แน่นะครับว่ากองทัพกัมพูชาจะใช้อาวุธของสหรัฐมาโจมตีไทยการสนับสนุนอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารเนี่ยมันก็เหมือนเอา ยื่นดาบเอามาให้แทงไทยอ่ะแล้วคุณคิดว่าคุณจะคบกับสหรัฐได้หรือนะฮะมันแสดงนัยยะสำคัญบางอย่างของการเมืองที่เจ็บปวดว่าสหรัฐ จะสนับสนุนคนมารบกับไทยเหรอ ถ้าสหรัฐเริ่มขายอาวุธเช่นโดรนสังหารหรือจรวดที่ยิงใส่ไทยเนี่ยก็หมายความว่าอเมริกันกับไทยคือศัตรูกันแล้วเหมือนกับอเมริกันคบซ้อนน่ะ คบสาวสองคนพร้อมๆกันเนี่ยมันจะทำได้เหรอนี่ยังคิดอยู่ยุทธศาสตร์ของทรัมป์คือการสร้างปัญหาให้ประเทศต่างๆเช่นไทยกัมพูชาให้รบกันแล้วพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยนะฮะและเสนอทางออกที่เป็นประโยชน์ของสหรัฐนะฮะเป้าหมายชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสหรัฐต้องการกดดันจีนและรัสเซียทรัมป์ต้องการกดดันให้รัสเซียยุติสงครามในยูเครนและต้องการให้ฮุนเซนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการกดดันจีนเพราะจีนลงทุนในกัมพูชามหาศาลนะฮะบทเรียนที่ไทยเคยยอมให้ สหรัฐตั้งฐานทัพในอดีตในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากนะฮะจีนไม่ได้สนับสนุนกัมพูชาในการขายอาวุธ นะฮะฉะนั้นจีนก็ไม่ได้ขายอาวุธแล้วก็เบรกให้กัมพูชาไม่ใช้อาวุธที่ซื้อจากจีนมาทำร้ายประเทศไทย PHL 03 ที่จีนขายให้เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จีนสั่งไว้ถ้าใช้ก็คือมีเรื่องเนี่ยฉะนั้นการขายอาวุธของสหรัฐให้กัมพูชาโดนจรวดเนี่ยเป็นเส้นแดงที่แสดงเห็นว่าไทยกับสหรัฐงอนแง่นมากในเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะขาดสะบั้นได้ในพริบตาถ้าหากมีการขายอาวุธสมรภูมิไทยกัมพูชาอาจจะเป็นสมรภูมิเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3ก็ได้นะฮะความร่วมมือทางทหาร มันต้องมีการขายอาวุธ เป็นเรื่องปกตินะแต่ผมก็คิดว่าจีนเนี่ยก็คงเลือกฝั่งไทยนะฮะมหาอำนาจเอเชียอย่างจีนเนี่ยคงไม่ไปสนับสนุนกัมพูชา เพราะก็รู้อยู่แล้วกัมพูชาคบไม่ได้นะผมก็เลยคิดว่าจีนเลือกข้างไทย แน่นอนนะฮะสหรัฐ ถูกมองว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างและเป็นผู้กำกับเบื้องหลังความขัดแย้งครั้งนี้นะฮะกัมพูชากำลังยอมให้สหรัฐตั้งเขาทางฐานทัพให้ดุลอำนาจในอาเซียนเปลี่ยนไปนะฮะจีนกลับข้างครับจีนสนับสนุนไทยนายจางเจียเว่ยนะฮะพูดบอกว่าจีนกับไทยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมายาวนานเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งญาติเป็นทั้งมิตรเป็นทั้งหุ้นส่วนที่ดีจีนพยายามเข้ามีบทบาทในการลดความตึงเครียด3ฝ่ายคือจีนไทยกัมพูชาจีนสนับสนุนให้มีการแก้ปัญหาชายแดนอย่างสันติและมีความใกล้ชิดกับมาเลเซียอย่างไรก็ตามกัมพูชาได้เอียงไปทางสหรัฐก็จะทำให้จีนแค้นเคืองก็มีข่าวว่ารัสเซียก็พยายามจะขยายฐานทัพในเวียดนามซึ่งเป็นไปได้นะครับเพราะเวียดนามนี่รับการสนับสนุนจากโซเวียต แล้วก็รัสเซียมาระยะเวลายาวนาน จีนกับเวียดนามไม่ได้ถูกกันนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือเคยมีการรบกันแล้วก็ จีนเคยสนับสนุนเวียดนามอย่างจริงจังสมัยโฮจิมินห์แต่ก็มีการทะเลาะกันนะฮะในสมัยเหมาเจ๋อตุง แล้วก็เวียดนามก็ไปอยู่กับสหภาพโซเวียตจนถึงบัดนี้ฉะนั้นเวียดนามกับรัสเซียสนิทสนมกัน ก็อาจจะมีการตั้งฐานทัพในเวียดนามแน่นอนแต่ถ้าอเมริกามาตั้งฐานทัพในกัมพูชา เวียดนามคงจะไม่พอใจอย่างยิ่งไทยก็คงจะรุ่นวายมากจีนก็คงจะโกรธแค้นมากเพราะลงทุนในกัมพูชาค่อนข้างเยอะกลยุทธ์ของกัมพูชาก็คือหลอกชาวโลกสร้างข่าวหลอกลวงนะฮะแล้วก็ยังมี สิ่งที่เรียกว่าการสร้างสงครามชายแดนแล้วอาจจะมีสงครามโดรนในไม่ช้าเพราะโดรนที่ได้รับจากจีน 1,000 ตัวและสั่งซื้อมาอีก 10,000 ตัวเนี่ยจากยูเครนเนี่ยก็เป็นกำลังที่น่ากลัวของกัมพูชานะครับโดรน 1,000 ตัวที่ได้รับจากจีนมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นโดรนสังเกตการณ์โดรนหาข่าวก็ยังไม่ทราบว่ามีโดรนสังหารหรือเปล่าแต่ที่อยากยูเครน 10,000 ลำเนี่ยโดรนสังหารล้วนๆครับนายพลไทยเสนอให้จัดหาโดรนลาดตระเวน500 ลำลำละ5ล้านบาทโดรนโจมตี100 ลำเป็นเงินทั้งหมด 2,500 ล้านอันนี้คือสิ่งที่ เราจำเป็นต้องมีครับเพราะว่าเรายังไม่มีโดรนเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากองทัพไทยจะต้องรีบจัดการหาวิธีการกำจัดโดรนและสั่งซื้อโดรนนะฮะมาประจำการให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้การรบด้วยเครื่องบินเจ็ตเป็นเรื่องของความล้าสมัยนะครับเพราะเครื่องบินเจ็ตมันใช้เงินมากเกินไปแล้วมันมีประสิทธิภาพบางอย่างทำไม่ได้นะฮะหรืออาจจะโดนโดรนจัดการได้ง่าย ถ้าคุณไม่มีโดรนสำหรับป้องกันครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร